สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า สิ่งลี้ลับประทับใจสิ่งใดในตัวคุณ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย ถามไพ่เลยนะว่า สิ่งลี้ลับเขาประทับใจสิ่งใดในตัวคุณ หากปกคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามาอาจเป็นไปได้ว่ามีพลังงานของคุณอยู่ในนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ เก้าเหรียญ สี่ถ้วย นักภาวนา พลังงานหลายท่านมีพลังงานของนักภาวนาอยู่ในนี้นะ ก่อนจะมาถึงเก้าเหรียญจะต้องเป็นคนที่ผ่านอะไรที่ เยอะ ผ่านประสบการณ์ การพึ่งพาตัวเอง ส่วนใหญ่พึ่งพาตัวเองแล้วก็ไม่โลภไม่สะสม พินิจพิเคราะห์ เหตุการณ์ ที่ผ่านมาในแต่ละวัน เอามาคิดพิจารณาแต่ไม่ใช่คนคิดมากนะ เป็นคนที่ละอายต่อบาป พลังงาน The Hangman สี่ถ้วยอะไม่เอาของใคร เก้าเหรียญถ้าใครเป็นพ่อไม้แม่ไม้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีคนมีเจ้าของมาชอบคุณนะคุณไม่เล่นด้วยต่างคนต่างอยู่ฉันอยู่คนเดียวสวยๆนะ ดีกว่าอิสระ ไม่มีไม่เป็นไรแล้วก็บางทีก็ไม่ได้คิดจะหาใหม่ด้วยนะ อยู่ด้วยตัวเองแล้วมันไม่มีความเดือดร้อนอะไรอ่ะหากมี เพิ่มขึ้นมาอาจจะปวดหัวก็ได้ เขาประทับใจตรงนี้ในตัวคุณอยู่แบบสดๆสวยๆนะคะ พึ่งพาตัวเองอยากกินอะไรกินอยากเที่ยวไหนเที่ยวขับรถเองเดินทางเองดูแลตัวเองเป็น คำนวณเวลาเก่ง นะถึงเป้าหมายปลายทางก็แบบเลือกสถานที่ที่ปลอดภัยคือบริหารตัวเองเก่งอ่ะไม่จำเป็นว่าต้องบริหารเสน่ห์นะแต่เป็นคนที่รักตัวเองก็เลยดูเหมือนกับคนที่บริหารเสน่ห์รักตัวเองดูแลตัวเอง คุ้มครองตัวเองปกป้องตัวเองอย่างเงี้ยคน เนี่ยสิ่งลี้ลับประทับใจคุณตรงนี้แหละไม่ได้พึ่งใครเลย สร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้กับตัวเอง สี่ถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานของมีสมาธิมีสติสมาธิอยู่ตลอดเวลา งานภาวนา นะทำงาน งานภาวนางานข้างใน แล้วข้างนอกก็ดูเปล่งปลั่งนะ ดูมีออร่าแม้คุณจะผิวพรรณลักษณะไหนก็ตามจะผิวสี อาจจะเป็นคนขาวคนน้ำผึ้งคนแทนคนอะไรก็ตามแต่ว่าจะมีความผ่องมีความออร่าอยู่ในตัว หนึ่งถ้วย The Moon Tower เวลาที่คุณ มีจิตตั้งมั่น ค่ะคุณกรวดน้ำหรือว่าภาวนาหรือนึกถึงสิ่งใด อย่างเงี้ยเหมือนคุณมี power มีพลังเหมือนพวกเขาได้รับเหมือน ดวงจิตดวงวิญญาณลี้ลับนะได้รับทันทีทันใดนะคะ คุณมีพลังงานบริสุทธิ์อยู่ในตัว ความบริสุทธิ์ภายในใจจิตใจคุณ คุณดูเป็นคนที่อิสระด้วยแล้วก็มีเซนส์ นะบางทีเซนส์ของคุณมาจาก รู้ว่าเอ๊ะเขาต้องการรอโมทนาอนุโมทนาบุญอะไรกับเราหรือเปล่าคุณก็อาจจะ นั่งภาวนานะคะหรือไม่ก็บางคนก็ถนัดแบบกรวดน้ำหยาดน้ำจิตตั้งมั่นกับอะไรก็ทำในสิ่งนั้น แล้วพวกเขาก็ได้รับนะ Judgment ก็ออกมานะคะ Judgment ออกมาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความงดงามภายในของคุณ นะพวกเขารักคุณนะ เหมือนคุณรู้ว่า พวกเขาอยู่เคียงข้างแต่คุณคือไม่ได้ไปประคบประหงมดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่รอบข้างคุณนะสิ่งลี้ลับคุณไม่ได้ประคบประหงมให้เขา รู้สึกแบบมีพลังมีค่าแล้วก็มา control คุณไม่ใช่เขาเป็นพลังงานที่ดูเหมือนรออนุโมทนากับคุณ หรือมันแล้วทีนี้มันเหมือนกับพลังงานของคุณมักที่จะทำดีมักที่จะไม่เบียดเบียนใครมักที่จะทำให้เป็นความว่างเป็นความที่มีจิตที่เป็นกุศลข้างในคืออยากให้พวกเขาร่วมอนุโมทนาด้วยพวกเขาไม่ได้มีกายหยาบสิ่งที่พวกเขาทำได้ก็มีแต่จะร่วมโมทนาดังนั้นการที่คุณจะให้พวกเขาอนุโมทนาได้นั้นมันมาจากคุณต้องเป็นคนที่กลัวกรรมชั่วเป็นคนที่ไม่ประพฤติชั่วประพฤติผิดอ่ะ คุณเป็นคนที่ประพฤติดีประพฤติชอบแต่ก็ไม่ได้คลั่งไคล้กับการเป็นคนดีต้องทำดีต้องอะไรคือไม่ได้เบียดเบียนใครแล้วอยู่กับสัจจะพูดจริงทำจริงสัญญากับตัวเองว่า วันนี้จะทำสิ่งนี้นะก็ทำ วันนี้จะช่วยคนนี้นะก็ช่วยวันนี้จะเขาไม่รู้แหละมันเป็นพลังงานของคนที่ มีการตกปากรับคำกับใครหรือกับตัวเองแล้วหรือว่าการที่มีศีลมีธรรม นะคะครองศีลห้าได้ทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็อนุญาตให้พวกเขาร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณด้วยอาจจะเป็นเทวดาประจำตัว นางฟ้าเทวดาเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ร่วมอนุโมทนาคุณด้วยคุณเปิดโอกาสให้เขาได้ร่วมอนุโมทนาในตัวคุณด้วยเพราะคุณเชื่อมั่นว่าคุณรักษาศีลได้จริงคุณปฏิบัติได้จริงแต่คุณก็ไม่ได้ดูแบบ จะไป control เขาจะดูแบบยิ่งใหญ่มากอะไรเงี้ยมาอาศัยชั้นสี่มาเอาประโยชน์จากชั้นสี่ฉันมีนะฉันสามารถให้เธอได้ก็ไม่ประมาณนั้น เหมือนกับเป็นกัลยาณมิตร <laughs> กับสิ่งลี้ลับอะคุณ <laughs> กลัวการทำบาปทำกรรม แต่เมื่อไหร่ได้ทำกุศลหรือว่ามีจิตเป็นกุศลตลอดเวลาอย่างเงี้ยพวกเขารู้ว่าคุณก็ไม่ได้ห่วงให้เขาร่วมอนุโมทนาด้วย High Priestess นะคะ เป็นเหมือนนักปฏิบัติจริงๆนะ The High Priestess นะประทับใจคุณอาจจะเป็นคนที่มีการพิจารณาใคร่ครวญอะไรของคุณนะ Hermit ขึ้นมาอีกคน เหมือนคนที่มีความเป็นนักบวชนะคะ ในคราบฆราวาสยังไงไม่รู้อะ คิงถ้วยก็ออกมานะ นั่นสิ ชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นนะ เขาประทับใจพลังงาน เป็นผู้ที่มีคลื่นถี่สูงนะ The Hermit The High Priestess นะมี Hangman ขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกละ ไม่ถือสาหาความใคร คิงถ้วยเนี่ยไม่คือให้อภัยผู้คนได้แต่ก็ไม่ใช่ว่า จะเข้าไปยุ่งกับกรรมใครนะ Hermit High Priestess ไม่ได้ยุ่งกับกรรมใคร ปฏิบัติรู้ว่าตัวเองปฏิบัติก็พอดูแต่ตัวเราก็พอไม่ได้ไปยุ่งกับ มนุษย์ผู้อื่นนะคะเขาจะดีจะชั่วจะอะไรยังไงช่างเขาไม่ใช่กรรมของเราอะ มันไม่ยุ่งกับกรรมของใครนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครมาขอคำแนะนำมาชวนไปนู่นนี่นั่นก็ต้องพิจารณาว่ามันเหมาะกับตัวเองไหมอยากไปจริงเหรอไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันมีประโยชน์แค่ไหนเราจะไปตกเป็นเหยื่อใครไหม เขา คือ บางที ก็ต้องมองว่าเราอาจจะมีบุญสัมพันธ์กันอะไรที่มีบุญสัมพันธ์กันเดี๋ยวเขาก็เข้ามาหาเราเองมันจะคลิกกันเองอ่ะคนที่มีคลื่นพลังงานความถี่สูงนี้ คือไม่ต้อง ใช้เวลานานเลยเขาจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ปัจเจก The Empress น่ะออกมาน่ะคุณ10ถ้วยนะคะโอ้โหพลังลี้ลับนะคะประทับใจ The Empress 10ถ้วย The Empress 10ถ้วย <laughs> The Fool ไอมองเห็น10ถ้วยพลังงานเขียว ขาว The Empress ก็เหมือนกับผู้ที่มีความเป็นแม่เนาะ เป็นแม่บ้านแม่เรือน หรือถ้าจะเป็นในด้านงานธุรกิจก็เป็นเหมือน มีความสง่างามมีความเป็น แม่งานนะ พลังของความเป็นผู้มีบารมีปกป้องคุ้มครอง ดูแลใส่ใจถ้าเป็นบ้านก็ทำความสะอาดอะ เคลียร์ ด้วยลง The Fool นี่คือเข้าไปทำเองเลยนะอะไรที่มันหมักหมมที่มัน คนอื่นไม่กล้าเข้าไปจัดการเนี่ยคุณเนี่ยกล้าเข้าไปแล้วทำให้มันดูดีขึ้นมันสะอาดขึ้นมันงดงามมันสดใหม่หอมสดชื่นอย่างเงี้ย พลังงาน The Empress จะไม่ต้องอะไรเยอะแล้วนะคะถ้าสิ่งลี้ลับประทับใจความเป็น The Empress ในตัวคุณน่ะ คุณมีบุญ คุณมีพลังบุญในตัว คุณสะสมของคุณเรื่อยๆช่วยเมื่อถึงเวลาช่วยหรือเป็นคนที่บางที เจอรายการไหนหรือเจอ สถานที่แห่งไหนที่แบบเขาต้องการจะสร้างนู่นนี่นั่นคุณคือ ให้พวกเขา ด้วยความที่แบบเจตนาที่เอาไปเผื่อ ตรงนี้จะไปช่วย เหลือในอนาคตได้อะไรเงี้ยคุณ มันเหมือนมีพอแล้วอ่ะ100 200อะไรเงี้ยคุณ40 50นะแต่ในหลายๆที่อ่ะ โรงพยาบาลนะคะหรือจะเป็นตำรวจทหารข้าวกลางวันเด็กน้อยนักเรียนนะวัดสถานที่ที่ต้องการสร้างนู่นนี่นั่น หรือจะเป็นฝายกั้นน้ำ ทำป้ายปากทางเข้าหมู่บ้านอะไรเงี้ย อาสาสมัครใดๆทั้งหมดทั้งมวลที่คุณรู้สึกว่า ตอนนี้คุณอยากช่วยที่ไหนอะไรเงี้ยทัณฑสถานเสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่คุณ support ของคุณอะ คือดูเหมือนไม่ได้จำเจอะแล้วแต่ว่า คุณอยากจะสะสม ตรงไหนคุณก็หยอดกระปุกในหลายๆที่อะแล้วแต่40 50 100หนึ่งหลายที่อะค่ะ อาจจะบางทีนะพอสิ้นเดือนมาเอ้ยเราอยากทำกระจายจังเลยอ่ะเดือนนี้สัก20แห่งนะแห่งละ50แห่งละ100อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ทำแล้วแต่บางทีอาจจะเล่นเป็นตัวเลขนะ ที่แล้วแบบ55อะไร555อะไรอย่างเงี้ยคุณ พลังงาน The Fool นี่คือ เวลาที่ทำอะไรนี่โล่ง โล่งหรือเวลาที่โล่งเท่านั้นแล้วอยากทำก็ทำ บางทีทำไปแล้วก็ไม่ได้ จำไม่ได้ด้วยว่าเคยทำไปตรงนี้อะไรเงี้ยแค่อยากทำ อ่ะแล้วพลังงานที่ แล้วเชื่อไหมว่าถ้ามี คนที่เดินตามว่าคุณจดบันทึกว่าคุณทำอะไรไปบ้างในแต่ละวันแต่ละวันน่ะ อันเนี้ยน่าสนใจมากเลย แล้วทำไมคุณได้ไพ่ The Empress ก็คือเวลาคุณทำคุณจำไม่ได้แต่คนที่จดอ่ะ รู้พญายมราชรู้ท้าวเวสสุวรรณรู้นะปู่เวสสุวรรณรู้อะไรเงี้ยแล้วแต่ความเชื่อของใครของมันนะ เขารู้สึกรักคุณไม่ใช่แค่ประทับใจนะรักคุณเลยแหละ หนึ่งไม้อ่ะ คุณดูเหมือนกับ <laughs> มีพลังงานแบบเด็กเนาะเวลาจะทำอะไรเนี่ยดู อยากรู้อยากเห็นอยากทำนะคะ ถ้าไม่ได้ทำถ้าไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้จะรู้สึกนอนไม่หลับนะ <laughs> พวกเขามองแบบนั้นจะรู้สึกว่าหรือไม่ก็ตื่นแล้วตื่นอีกอ่ะตั้งใจว่าจะทำพรุ่งนี้เช้านะตื่นสัก6 โมงจะทำนะพรุ่งนี้วันหยุดอ่ะ ตื่นปลุกตัวเองตั้งแต่ตี 3คือจิตบันทึกไว้แล้ว <laughs> ว่าต้องทำ นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย เขา แล้วถ้าไม่ได้ทำนี่จะรู้สึกเสียใจมากเพราะเขาเอ็นดูคุณนะไม่เชิงนะ ไม่เชิงว่า ประทับใจคุณตรงนี้หรอกแต่เขาจะรู้สึกเอ็นดูคุณตรงที่ว่า เวลาอยากทำอะไรแล้วอ่ะมีความกระตือรือร้นอยากจะทำแต่เพราะว่าในทุกๆวันเวลามันมีจำกัดหรือเปล่านะมันมีก้าวดาวขึ้นมาแบบ เดี๋ยวตื่นนอนไม่หลับอะไรเงี้ยคือถ้าไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ก็จะรู้สึกแซด <laughs> จะรู้สึกแซดเราจะรู้สึกเหมือน เหมือน คือถ้ามีโปรเจกต์อื่นมาแทรกอ่ะคุณจะรู้สึกว่า ภายในวันนี้จะทำได้ไหมอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีความสุขเหมือนคนยังอาจจะยังไม่ได้ปล่อยวางเท่าไหร่คือ เหมือนกับว่าอยากจะทำให้ได้อะแล้วลืมปล่อยวางบางทีอ่ะเขาก็เอ็นดูตรงนี้นะ หรือไพ่ ใต้สำรับนะ Strength 1เหรียญยังไงเขาก็รู้สึกแบบแม้เราจะต่างกันแต่เราเข้าใจกันแล้วไปกันได้อย่างเงี้ยค่ะเขามองแบบนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ